มาดูการสลัดลูกนะครับของส้มนะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบกันให้ดูสักสองสามอย่างวันนี้ นี่เป็นส้มเช้งนะครับ ส้มเช้งนี่ อัตรารอดนี่เก้าสิบเก้าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือแทบจะไม่ร่วงนะครับ ติดแล้วติดเลย แต่มันก็จะอยู่ที่ว่า ถ้าต้นเขาไม่สมบูรณ์ก็อาจจะมีการคัดลูกบ้างเล็กน้อย อาจจะเป็นเป็นลูกที่ ค่อนข้างที่จะฝ่อ เพราะถ้ามันฝ่อมันก็จะหลุดไปนะ แต่ก็น้อยมากนะครับ น้อยมาก ถือว่าเป็น เป็นส้มที่ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ คือปลูกง่ายดูแลง่าย ส่วนนี้เป็นสายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้งก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถ้าเราดูแล ต้นเขาให้สมบูรณ์นะครับ ให้มีความแข็งแรง คุณภาพเขาก็จะดีนะครับ ก็ไม่ได้ร่วงเท่าไหร่ แต่ว่า พืชตระกูลส้มนะเขาบอกว่ามันเป็นพืชที่ ตะกละเรื่องปุ๋ยนะครับ คือต้องกินต้องปุ๋ยเยอะ ต้องการปุ๋ยเยอะ ต้องการ ความอุดมสมบูรณ์มากครับ มันก็ มีความแตกต่างกันไปแต่ละสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นโชกุนนะครับ โชกุนก็ พอๆกับสายน้ำผึ้งนะครับ แต่เขาก็จะ มีขนาดผลที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่กว่าสายน้ำผึ้งเล็กน้อยนะครับ แต่การ สลัดลูกนะครับ การดอกร่วงอะไรพวกนี้ก็อยู่ในเกณฑ์กลางนะครับ พอๆกับสายน้ำผึ้ง ส่วนต้นนี้เป็นส้มที่ไม่ทราบชื่อนะครับ แต่เป็นส้มที่ ถือว่าเป็นส้มที่คุณภาพดีที่สุดนะครับ อัตราการร่วงนี่แทบจะไม่มีนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติด แล้วก็โตนะจะสังเกตเห็นว่าลูกเท่าหัวเข็มหมุดนี่ขึ้นมาเต็มละ อันนี้ก็คงต้องทุ่มเทเรื่องของการบำรุงรักษาให้ดีนะครับ เพราะว่า เขาไม่ค่อยหลุดนะครับ พันธุ์นี้ เป็นส้มที่ถูกหลอกนะครับ หลอกให้ซื้อนะครับ ว่าเป็นส้ม ส้มเนื้อในสีแดงนะครับ มันก็โอเคอยู่ต้นเดียวนะครับ ได้มาสามต้น สามต้นพัน ตกสักพันกว่าบาท ต่อตอนนี้เหลืออยู่ สองต้น เป็นส้มสายน้ำผึ้งธรรมดาต้นหนึ่ง แล้วก็ เป็นส้มต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนส้มที่ค่อนข้างที่จะติดยากชนิดหนึ่งก็คือ เดโกปองนะครับ เดโกปองเป็นส้มที่เขาบอกว่ามันเป็นส้ม สองสายพันธุ์ผสมกันก็คือจะเป็นของแมนดารินผสมกับ ส้มเขียวหวานนะครับ มันก็จะออกมาเป็นส้มหัวจุกนะครับ แต่มันมีลูกขนาดใหญ่ อันนี้ก็ ถึงแม้ว่าเขาจะติดไม่มากนะครับ แต่มันมันก็คุ้มนะครับ ถ้าเขาเขาสามารถที่จะติดต้นให้เราได้นะครับ ส่วนตัวที่ ยากอันดับต้นๆก็น่าจะเป็นไม่พ้นตัวนี้แมนดารินครับ เป็นส้มที่ ถ้าจะเรียกว่า คัดลูกหรือสลัดลูกนี่ก็พบน่าจะเกือบเกือบพอๆกันเทโกปองครับเพราะเป็นส้มที่มีผลขนาดใหญ่นะครับก็ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณภาพเขาดีอยู่แล้ว แล้วก็คงต้องดูแลพิเศษนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับสิ่งใดที่เป็นประสบการณ์ที่เขาจะเล่าสู่กันฟังก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆเขาคงจะ ค่อนข้างที่จะหวงวิชานะครับคงจะไม่มีเวลามาเล่าให้เราฟัง อันนี้ก็ใส่ประสบการณ์แล้วก็ สิ่งที่ได้เรียนรู้มานะครับ เล็กๆน้อยๆก็บางทีอาจจะเป็นประโยชน์ได้บ้างครับสำหรับที่มีใจรักทางด้านนี้ครับ เกษตรเชิงดอยครับผม